จับให้นี่เอาให้ที่
อืมต่อต่อเก็บเอาเก็บเอา
ไม่ใช่นำโหนะที่
อีตกขุมเมียลูกมันน่ะ
มึงในลูกมันตุตูคัก
ตัวตัว
เอาตัวนี้ตัวนี้นะแกะเอาตัวนี้
เอาไว้เปลือก
ของ
แกะเอา
มันน่ะ
ของกบ
แกะเอา
อืมเจ๊อะไรท่านได้ตายบ่อืม
ตัวนี้ที่ว่าตั้งในดินนะเฮ็ดลุก
อ่าถาดเป็นไง
เออต้นตักมันกินนะจ๊ะ
โอ้ยแม่ได้กินเดียว
นะเออเอากระตุกของวัด
ถาดเป็นไงนี่มันขาไปนะ
บ่ขายอะไรพี่
โทษเจ็ดหงมาเหรอ
ตู้แน่เนาะ
เอามาปีไหน
มันไปเอาแล้ว
ตู้มันลงเอาโล
แต่เอาไปหุ่นไม่ใช่แต่เราราคาถูก
เนี่ย
โอ้ยไม่ใช่โค้งเฮ้ยห้องโค้งนะ
โอ้ ยทีนี้ทีนี้
สินั่นแหละ
ถูกความลายแม่น่ะเราอื่นอื่น
เอาสิ่งมาโปะเนื้อไว้นี่
เอาสิ่งมาเลย
โอ้แม่ก็นี่ใช่นี่ใช่นี่ยุบสลดยุบสลด
ตู
ขั้นบุตร
กูกินอีตุ๊ตู
อืมถาดบักใหญ่นะ
ตัวห้องโลแปดสิบ
ต่อคุ้มโอ้ยบอกว่าต่อคุ้มแล้ว
ลูก
ยักษ์ยักษ์เป็นตัวคุ้ม
เออ
ใช่ว่าต่อคุ้ม
เบิดนะ
เออ
อ่า
มันคือกันเบิด
นี่โตคุ้มเบิดมันคือ
มันจะ
ใช่
กันเบิด
ไปแย่งกันเห็ดนั่นนี่แหละต่อคุ้ม
นี่โอ้แม่นเสียง
ต่อไม่เป็นเดี๋ยวแม่สำคัญเนาะ
มาเลยเนี่ย อืม
อ่า
บอกต่อคุ้ม
นี่คือตัว
มัน
ต่อ
ยัง
ไปขายมันก็บอกว่าต่อคุ้มนะ
คุ้ม แต่ต่อคุ้มเลยมันเอาในคุ้มหน่อยหนึ่งในคุ้มโอ
อืม
ดู
คุ้ม้มันแหละต่อห้างเดียวไว้นี่เป็นโชว์เพียงอะนะ
เต็มอยู่มึงเนี่ยนะ เอ๊ะจะรู้สับลาดอยู่
ต่อห้างเดียวมันหักร้ายขา
เดี๋ยวมันจะดูมันสำคัญเนาะ
อืม
จำกันแล้วใหญ่แล้ว
ต่อห้างคันเอา
อืม
เมื่อมันบอกว่ามันได้พันหนึ่งได้ก็ได้ครบเลย
โอ้เก็บเก็บอีหอง
นี่นี่เนาะตุ๊ตูนี่เอาแน่ค่ะ
ไม่ได้พอนะ ตุ๊ตุ๊ตุ๊
มันเฮียนะมันแน่ตัวใหญ่ๆ
ว่าเต็มอยู่ขี้ดินพี่
เบิดนี่หาโลนะ
ฮะ
อืม
เออ
เมื่อยังได้เจ็ดเมื่อถ้าได้เจ็ดแสนน่ะยังไปนักกันอีกแล้วนะ
ลักเอาตัวมันนี่
เอาเลยนะ
อืมไปกลัวกินไหม
โอ้ติ
เอามาเก็บเลยแม่ตุ๊ตูนี่แม่มาเบิ่งดู
เจ็บมันโตแต่ขอบมันนะ
เก็บอันถ้าของมันหล่นออกทิ้ง
อืม เอ้ยบงบงบง
เฮ็ดยังไงพี่น้อง
แม่
เราแม่มันจะตกน้ำของมา
เอาออกไปปล่อยอยู่นอกพี่น้อง อย่าไปขามันนะ
อืม
นี่ว่าโตมัน
เรียบร้อยหมด
อืมเบิ่งแม่มันน่ะ
น่ะมึงเนี่ย
ลุมน่ะงัวลมน่ะ
แม่โหลด
เยอะเยอะ
เซ็ต
อันนั้นแหละหมูเขากิน
มันถือโลนึงเจ็ดแสนหาแสนนะ
โล โลหาแสนแกออกกันได้โลโลนี่นะ
อืม อ
โลหาแสนื
ม
ได้แสนสามขาย
โอ้มันกว่าได้โลนะเบิดน่ะนะ
อืม
ห้าโล
เขาเสียวกูซื้อกินมือนั่น
เนี่ยปะนะ
มึงซื้อหลายในเสียวหาแสนโลหนึงว่า
เขาแกะออกแม่
ว่าหัวปลุกปลุอยู่
แกออกได้ก็โลหนึงนี่เนาะ
โว้มันจะว่าเวียง
ขนาดนี้ยังหาโลก
ห้าแสนผู้ได้โลหนึงอะเสียเขาซื้อกินอยู่ปากซองมือซื้อมาสู่กิน
อืม อีตัวใหญ่แห้งเลยนะตัวหลุมตัวคุ้มตัวคุ้มนะ
เอาเขาไปกินไหน
เอาเพื่อนไม่โดดเลยแล้วบ่จะจนเมื่อยนี่
เอาเพื่อมันเบิด มันมัน
เอาไพ่จะดิ้นเลย
อืม ดึกดักดึกดักเองมันนี่แกอืมเอ้ยตัวหนอน
ตู้ตู้พี่เด้
ตู้เย็น อือหือ
โอ้มันจะตกขุมเบิดนี่เนาะ
ตัวใหญ่ๆดิ
ตัวใหญ่
มันดูดแล้วมันโดดจักเบิดดูดบ่ได้
อืมนี่ก็
โยมันกูยังคิดพันตัว
อืม
เอาให้ไปชื่อจะมันได้โรนเอาให้อีก
จักบอกอิหยังดอกเขาอัด
นี่ต้านี่เอออย่าไปจิ้ม
เดี๋ยวนะ
เฮ้
หอยหอยเอาเอามันแม่นใหญ่ใหญ่
ย
ตู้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 นี่มาเบิ่งในตู้
ใหญ่นะ
อู้
ตู้นี่
อืม
อะไรสดอ่ะ
เออขัวกินดีๆแล้ว
ไอ้ดึกดักดึกดักอยู่เอ้ย
นี่อ่ะตูนี่มันบ่เต็มนี่นี่ตู
เอาตัวนี้แก้วเลย
อืม
นี่เอาไปกินนี่
นี่มันบ่ได้เรื่องนะ
เออเออ
โอ้มันก็ใส่น้ำกันได้ตลอด
บ่ทูก็เอาไป
แล้วเอาแม่จะบอกเขา
อ๋อก็
เออ
เอา
เอาใจน้ำกันนั่นแหล้
ทาง
ใส่น้ำกันได้ไม่ยอดลูก
ว ใส่น้ำกันไหนอันนั้น
อืม
โอ้ยเขาเอาแต่ฐานมันใหญ่พูน
โอ้ อันนี้เขาก็เอากับ
ที่กิน
ถามมาก่อนไหนมันสิให้มัน
ที่กินกับติดใช้เจ้าก่อนนะมันเหลือ
อืม
ให้กินอยู่บ่
เจ้าก่อนอย่างเอา
หามันมาจากอันนั้น
นี่นี่ชูนี่นี่กินเร็วกินเร็ว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินนี่
โอ้
ใช่
โอ้ย
จะทาน
บ้าบ่
บอไปใส่ไปใส่เอา
หนึ่ง
ใส่
บ่
ไปใส่
กันเลย
ฐานนี่มันน่ะฐาน
ตัวนี้
บ่ในทาน
เรือมัน
โอ
นี่แหละบ่มา
พ่อพ่อพ่อ
้
วิ่งนี่
พ่อพ่อ
บ่มา
จะได้
พ่อพ่อ
วิ่ง
ให้ลูกมัน
ให้มันได้ให้มันได้หาลูกมัน
ฮะ
มันได้หาโล
อืม
มันเหลือจัง
เออ
หาโลไรจักแสน
กิน
โลก็กลัวดิรับหา
โลแสนสาม
อืม
หกแสนหมดแหละ
อืม
ว้าตัวผม
มงนั่นแหละ เอาดีๆหาหกแสนก็บนรูโลดไหน
ร้อยถือเลขร้อยถือเลข
บ่น้อยบ่น้อยใจดอกทำนี่น่ะหาหกแสนน่ะ
มันจะทำมัน เป็นตัวเนี้ยมันต้องนะ
แน่นอนโลด
ไปเห็นได้จะเห็นเลยเนี่ย
ไอ้คน
อยู่ในหัวเข่าเขาบอกว่ามันดำดำๆนั่นเนี่ยตอคมน่ะมันอยู่ในปืน
เป็นห้องเสียนตัวของมัน
ตามล่าต่อ
จะได้หาแสนเลย
โลหนึ่งก็ได้แหละ
ได้ได้ได้
อืม
เนี่ยมันเก๊
แกงเขียนได้ครับ
เก๊ขายไปนี่นะฮะ
เอาแกงเขียนในถ้วยไปตั้ง
อืม
โลละพันเราก็
เอาไว้
ไม่ถ้วยบ่
ซื้อกัน
ในถ้วยในตู้เย็นเด้
อืมแม่เฮ็ดสวยๆอยู่เออเอาละ
ยองได้ไหม
บอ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 
บ้าบ่ไปกินมื้ออื่น
พอไปกินมาอื่นนะ
แกล้งเขียนจะจะ
ไม่ถ้วยเบิดแล้วบ่เพื่อไปกินน่ะเบิดแล้วอย่า
เขาก็ได้ถ้วยแล้ว
อย่า
เบิดแต่อีเตี่ยกิน
พอกินกิน
อีเตี้ยกินแล้ว
ตัวแค่ เขียนกินกิน
นี่
อีเตี้ยตื่นตดกินแล้วแกงหน่อไม้หั่นแหละ
แกง
เออบ่เลิกอย่างนี้
เออดึกๆมันอยากถอดเบิดแล้วนี่นะ
มันอยากพอนะคือล้อเลยว่าทำไมมันเต็มเบิร์ด
มันจะ
อ๋อตัวนี้แหละมันคักนะ
อืม อ้าวฮ่าฮ่าฮ่า
อีโฟอีเมโต
ที่เกี้ยเนี่ยตัวมันออกเพิ่งเพิ่งกันไป
หมอเพื่อนนะฮะ
เย้ ดึกดักดึกดักเลย
นี่ก็ติดใส่ดอกบ่นี่นี่
ยัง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 
เอาใส่โลติดไปแต่จึงติดจังดันมันเนื้ออย่าง
อืม
ยัง
กิน
โอ้
อันนี้เป็นตัวห่างอะไรตัวนี้นี่ได้แก่อันนี้เนี่ย
ตัว ตัวมันตัวมันตัวมัน
อืมมันแก้ไปเรื่อยๆ
เกือบตำร่างนั่นจมตัง
อันนั้นหน่อยมันขี้เทิง
อื
อ่า
อะไร
ม
อันนี้เกือบตำร่าง
โตโคโลโคโล
แกอัน
อันนี้
โลโล
ทางมันน่ะ
เทิงมันน่ะ
โลโลโล
อันนั้นโคโลอยู่ค่ะมันอยู่เทิงน่ะเออนั่น
นี่จุนี่อยากถอดเนาะ
พ่อพ่อบ่ต้องถอดมันคือเอาตัวมันไต
มันสิไตออกมาแล้ว
นี่จุนี่อยากถอดนี่นี่นี่
เด็กคือหัวโพด
อืม
นี่
แนมผมแนมมาบ่พ้นเลยเนาะ
ผมมันคนใจอ่ะ
ให้ล่างโลมันน่ะ
ตายเลยมันตอดในนั่น
ลุ่มเลยแล้วมันหุ่มได้เลยแล้วนี่
โอ้ต่อคุณมันกินอะไรมันกัดกิน
มันกินได้แข้งขาดเราได้กันกิน
เอามันกินตะกี้ที่ว่ามันกัด
เอาเมียเขาเบิ่งนี่
มันสิมากก็โต
มามามาโอ้
มาจะนำละมา
ว่ามันแห้งไปมันสิตาย
ยคะแนนมากระแทกนี่
แล้วนะเว้ย
จนได้ลง
แม่ไม่ได้เนี่ยนะ
มากระแทกต่อคุ้มนะ
จนได้ลงทุนในที่ห้องไปซื้อน้ำมันเลย
เอาโลนะมันกูเนี่ยซื้อไปซื้อพอได้กินน้ำเขาอ่ะได้สองห่าง
โอ้
มากิน
สองข้างบ่นี่นะ
อืมต่อผมมัน
มาเนี่ย
สองข้างบ่ต้นนี่นะ
กินครัวกินครัวกินแซ่บ
จอคุ้มหังบ่หังหัง
ใส่น้ำมันพร้อมด้วย
ๆหั่งบางใหญ่
จอคุ้ม
แต่มัน
มีตัว
เบิด
เลย
ข้างพวกบ่นี่
โตบอกว่าว่าโตห้างว่าโตผมเบิดโอ้
แม่ค่อย เอากระตอคุ้มเนาะจะไว้ได้ไดสัน
อืม